สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมก็อยู่กับผม P Two X แล้วนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวรหัส Free Fire ในงบราคาประมาณ สองพัน บาทนั่นเองนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับก็ใครที่สนใจซื้อรหัสนะครับก็สามารถทักเฟซส่วนตัวผมมาได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะทิ้งเฟซที่ซื้อขายไว้ให้แล้วกันนะครับผมทุกคนก็อันนี้คือแบบเพิ่งกลับมาลงคลิปแล้วก็กลับมาว่าจะมาขายรหัสด้วยนะครับก็ อันนี้เป็นรหัสแรกที่จะลงในช่องนะครับคือผมเคยขายไปแล้วนะครับแต่ก่อนนี้นะแต่ตอนนี้คือจะกลับมาเล่น Free Fire แล้วจะกลับมาอ่า run นั่นเองนะครับก็จะกลับมาขายรหัสนะครับก็เดี๋ยวพามาดูนะครับว่า รหัสในงบ สองพัน บาทเนี่ยจะได้อะไรบ้างและจะตึงหรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับอย่างแรกนะที่จะแจ้งให้ก่อนเลยนะครับก็คือรหัสนี้ไม่มีประวัติการโกงการเกรียนแน่นอนนะคนดูนะก็คือแบบ สะอาดแน่นอนนะครับรหัสนี้ก็เมลกู้อะไรผมผูกไว้ให้เหมือนเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ เข้าไปคือใส่รหัสแล้วพร้อมเล่นเลยนะครับรหัสนี้นะครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ครับประมาณนี้เลยนะ นี่คือหน้าโปรไฟล์นั่นเองนะครับหน้าโปรไฟล์ก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อ่า <coughs> หลักๆเลยนะครับรหัสนี้ก็จะเป็น เจ็ดทับหนึ่ง นั่นเองนะครับก็อย่าไปดูเลยนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับหนึ่งถ้าเปิดตัวหนึ่งนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูที่ชุดกันก่อนเลยแล้วกันนะครับอ่าชุดรวมๆก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับคนดูนี่ชุดรวมๆก็จะมีนี่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีอ่าอันนี้ อันนี้อ่าชุดอะไรไม่รู้ผมก็มาเล่นไม่ทันเหมือนกันนะ มีประมาณนี้เลยนะเขาดูชุดตรงนี้ไหมเดี๋ยวเราไปดูที่หัวเลยเดี๋ยวผมว่า นี่ครับก็จะมีหัวขาวสุดตึงเลยนะครับสุดเท่นะครับที่คนชอบใส่แล้วก็จะมีหัวตัวนี้นะครับแล้วก็จะมี หัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะใส่หัวขาวกันนั่นแหละนะครับมันสวยสุดละนะครับ แล้วก็หมวกอะไรไม่รู้นะก็หัวขาวแหละเท่สุดละเอาจริงนะ นี่มีอันนี้ด้วยนะ แต่ก็หัวขาวอยู่ดีครับคนดู โอเคนะครับของก็ประมาณนี้เลยนะ อืม ของก็น่าจะพอเล่นได้แหละคนดูนะครับผม อ่าโอเค แล้วก็หน้ากากก็จะมีหน้ากากลาวามีหน้ากากตัวนี้ที่เท่ๆเลยนะที่ผมเห็นเท่ๆเลยก็จะมีหน้ากากลาวาตัวนี้นะแล้วก็จะเป็น พวกนี้เลยนะครับหน้ากากก็ตามนี้เลยนะ ถ้าใครเลื่อนบอกเลื่อนผมเลื่อนเร็วก็ stop คลิปดูเอาก็ได้นะครับแล้วก็ นี่นะครับก็จะเป็นตานะก็จะมีประมาณนี้เลย นะครับสำหรับตานั่นเองดวงตานั่นเองก็จะมีอันนี้อันนี้นี่นี่ที่เขาใส่ใส่กันก็น่าจะอันนี้แหละมั้งนะครับก็ แทบไม่มีอันไหนเติมเลยนะครับแต่ก็พอเล่นได้แล้วกันนะครับเอางี้ดีกว่าไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ skin เสื้อนะครับก็จะมีอ่าเสื้อบอลตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นนี่เลยเอชุดอ่านี่เสื้อตัวนี้แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนะครับที่เขาชอบเล่นไฮไลท์กันนั่นเอง แล้วก็นี่เจนอส จีนอสเดเจนอสอะไรเนี่ย เจเนาะถูกแล้วกูมุมหัวผมก็ขออภัยนะช่วงนี้ง่วงนะแล้วก็มีเสื้อนักแข่งมีตัวนี้มีตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีเลดไลท์ด้วยนะครับนี่รหัสนี้ครับมีเกาะอายุด้วยแล้วก็ <coughs> ก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนั่นเองนะสำหรับรหัสงบสองใบเทานั่นเองนะครับคนดูอ่านะครับผม ก็จะมีเสื้อประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็กางเกงนะครับกางเกงก็จะมี กางเกงตัวนี้อ่ากางเกงอันนี้กางเกงอันนี้กางเกงอันนี้นะครับที่เขาติดดาวไว้เลยนะครับนี่ครับก็จะมีปีกนกสีน้ำเงินด้วยนะครับปีกนกน้ำเงินนั่นเองนะครับผม มีเลดไลท์ทั้งแขขาสั้นขายาวเลยนะครับแล้วก็กางเกงนะแข่งนั่นเองนะก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรล่ะกางเกงอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้อ่ะ อ่าวาสนาหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะผมไม่ได้เล่น Free Fire นานละแล้วก็จะมีนี่รองเท้าตัวนี้รองเท้าเปล่ามีนี่ด้วยแล้วก็มีคาร์บอนสปีดด้วยนั่นเองนะครับสำหรับยุคผมที่เล่นกันนั่นเองครับก็จะมีประมาณนี้เลยสำหรับชุดนั่นเอง นะครับผมนี่นะครับของก็จะประมาณนี้เลย อ่าประมาณนี้เลยกางเกงผมเลื่อนให้ดูยังวะยังไม่ได้เลื่อนให้ดูเลยนี่ กางเกงก็จะมีประมาณนี้เลย นะครับนี่มีพวกนี้ด้วยซึ่ง ถามว่าเท่ไหมก็ ระดับหนึ่งอ่ะนี่มีตัวนี้ด้วยนะ ตัวนี้ก็มีคนชอบใส่อยู่นะครับอ่าประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมก็จะขอใส่ตัวนี้ไว้แล้วกันนะครับ มันหล่ออยู่ละนะครับตัวนี้ก็หล่อนะนี่ ทรงนี้ก็ได้นะครับนี่แบบนี้เลย แล้วก็ กระเป๋ากระเป๋าก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ อืมก็ถือว่าเล่นได้อะเออกระเป๋าก็ไม่ค่อยมีใครใส่ละนะครับ อ่าประมาณนี้กล่องศพ อ่าร่มก็ประมาณนี้เลยสกายบอร์ดมีหนึ่ง skin นั่นเองนะครับคนดู <coughs> เอ้ยไม่ใช่สกายวิงไม่ใช่สกายบอร์ดสกายวิงแอร์บอร์ดก็มีประมาณนี้เลยนะครับก็ ใช้สกายวิงก็ไม่ต้องมายุ่งกับแอร์บอร์ดนั่นแหละนะครับผมส่วนท่าทางนะครับก็จะอย่างที่ผมบอกไว้นะครับก็จะมีเจ็ดทับหนึ่งนั่นเองครับก็จะเป็นสกาฉลามนั่นเองครับโอ้โหตึงๆเลยนะรหัสนี้นะ นี่ครับ มีท่านี้ด้วย นี่ครับแล้วก็มีท่านอนชายหาดมี ท่าก็ประมาณห้าสิบสองท่าก็คือแบบคุ้มๆอ่ะตัวนี้แบบโอ้โห กดท่าได้เลยอยากได้ท่าไหนอ่ะเออถ้าเปิดตัวทับหนึ่งนั่นเองนะครับก็พอเล่นนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับอืมนี่อะครับผมแล้วก็ อื่นๆก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับคุณดูผมว่านะก็นั่นแหละตามนี้แหละอื่นๆก็ประมาณนี้แหละนะครับ อ่าแล้วก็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 เราไปดูกันที่ อาวุธกันเลยดีกว่านะครับผมคุณดูก็จะมีไฮไลท์เลยนะก็จะมี เอ็ม โฟร์ ก็จะเป็น เอ็ม โฟร์ ตัวนี้เลยนะครับก็จะเป็น เอ็ม โฟร์ อะไรเขาเรียกอะไรอะ อัพเวลนั่นแหละเออ เอ็ม โฟร์ อัพเวลนะครับก็จะเป็นลั่นลั่นหนึ่ง damage สองนี่นะครับก็ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนั่นเองนะก็จะใช้ได้เลยนั่นเองนะครับ skin อื่นก็ไม่มีแล้วละ เอ็ม โฟร์ ก็ ตัวนี้ตึงๆไปนะ อืม อ่ะส่วน เอ เค นะครับ เอ เค ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสกานั่นเอง สกาก็เวลเจ็ดนะครับ ผมเวลตันเลยนะครับสำหรับ skin สการหัสนี้นั่นเองนะครับ ก็เป็นสกา skin ที่น่าจะดีที่สุดแล้วเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็กอซ่าก็จะเป็นลั่นสองครับ skin นี้ก็ค่อนข้างที่จะดีเลย อ่าฟาร์มาสลูน่าไลท์นะครับ อ่าลูน่าไลท์อนิเมะแหละฟาร์มาสอนิเมะก็ถือว่าใช้ได้แล้วกันนะครับผม แล้วก็นี่ครับ skin เอ็กซ์ เอ็ม แปด ไก่โอ๊กนั่นเองครับ ก็ดามอัตราการยิงสองเจาะเกาะหนึ่งนั่นเองครับ ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เอ็นก็ไม่ดี อันนี้ก็ เฉยๆนะ ประมาณนี้เลย skin ก็ประมาณนี้เลย Kingfisher ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ พวกนี้ก็ตามนั้นแหละครับ <coughs> มาในส่วนของร้อยร้อยนัดก็จะเป็นลั่นหนึ่งนั่นเองก็เฉยๆนะครับ ไม่ได้อะไรนะครับ นี่ประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็ไม่ค่อยมี skin นะครับ แล้วก็ ยู เอ็ม พี ก็จะเป็น ยู เอ็ม พี อัพเวลอีกแล้วนะครับ ยู เอ็ม พี อัพเวลไปจะเป็นเวลสี่นั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่รหัสนี้จะมีปืนเวลสี่ค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ จะมีเป็นอ่า เอ็ม พี ไฟว์ เอ็ม พี ไฟว์ Evo นั่นเองนะครับ เอ็ม พี ไฟว์ Evo นะก็จะใส่ skin ของ เอ้ย ก็จะใส่ stat ของตัวนี้ไปนะครับ ตัวนี้ครับลั่นสองครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะ ดีเลยนะครับผม อ่า นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น damage สองนะครับ damage สองก็ ถือว่าเล่นได้นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น เอ็ม พี สี่สิบ Cobra ลั่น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 หนึ่งอัตราการยิง เอ้ย ลั่นหนึ่ง damage สองนั่นเองนะครับ ก็มีอัตราการยิงสองด้วยนะ แต่ไม่ได้ใส่นั่นเองนะครับ ถ้าคนดูซื้อไปก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ ถ้าอยากได้ลั่นสองนี่ครับ แต่ ผมว่ามันลั่นอยู่ละนะครับ ใส่ skin นี้ไปก็โอเคเลยนะครับ ก็จะเป็นอ่าอัพเวลนั่นเอง ก็จะเป็นเวลสี่นั่นเองนะครับ คนดู ตัวนี้ก็ประมาณนี้เลย ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีทอมสันอีกแล้ว โอ้โห skin อัพเวลค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ รหัสนี้นี่ครับ ทอมสันเวลสี่นั่นเองนะครับ ผมก็ ตามนี้เลยครับ แล้วก็จะมีซองควงก็จะเป็น skin นี้ครับ ลั่นหนึ่งนะครับ ก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้แล้วกันดีกว่านะครับ อืม อ่าสเปซก็จะเป็น skin นี้นะ ก็นี่ก็มีลั่นสองนะ แต่ผมไม่ใช้นะ สเปซเราไม่ค่อยได้ใช้กันอยู่ละนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นซองยาว เอ้ย ซองควงนั่นเอง ซองควงก็จะมี skin นี้เลยนะครับ ก็จะเป็น skin อัพเวลอีกแล้วนะครับ เป็นอัพเวลสี่นั่นเองนะสหัสสำหรับ skin นี้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีซองดีแท็กสำหรับสายไฮไลท์ด้วยนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ ประมาณนี้เลย อืม ตัวก็ไม่มี skin อ่า ปืนนี้ไม่มี skin นะครับ snipe ก็จะเป็น snipe ตัวนี้เลยนะครับ เป็นลั่น เอ้ย เป็น damage สองครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อืม แล้วก็ ประมาณนี้นะ damage นะ ก็ดีอ่ะ เอาง่ายๆ ก็ไม่ได้ดีขนาดแบบเลิศหรูแต่ว่าโอเคอ่ะ พอเล่นได้แล้วกันอ่ะ เออ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ skin ปืนพกก็ไม่ต้องไปดูอะไรมันนะ ส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็น skin กระทะ ก็จะมีประมาณนี้เลยกระทะนะครับ ก็ อยากใช้ตัวไหนอ่ะ ก็เป็นกระทะแตงโมก็ได้นะ เท่สุดแล้วครับ หล่อๆเลยนะครับ แล้วก็มีด มีดก็ประมาณนี้ครับ มีมีดฉลาม เอ้ย มีมีด เออ มันเรียกมีดอะไรฉลามปะ แล้วก็จะมีไม้เบสครับ ไม้เบสก็ประมาณนี้เลยนะครับคนดู นี่นะครับ ไม้เบสก็มีประมาณนี้แหละนะครับ คาตานะก็มีให้หล่อๆเท่ๆเลยนะครับ สำหรับคาตานะก็จะมีตัวนี้ตัวนี้นี่นะครับ นี่คาตานะก็เท่ๆเลยนะครับ ก็ใส่โชว์ได้เลย แล้วก็จะมีเคียวด้วยนะครับ เคียวก็จะเป็นเคียวอ่าอะไรไม่รู้นะครับ ช่างมันเถอะนะครับผม แล้วก็มีด อันนี้ก็จะเป็น skin นี่ครับ อ่านะครับผม ส่วนหมัดนะครับ หมัดก็จะมีหมัด rare ด้วยนะครับ ก็จะเป็นหมัดไซตามะกับนี่เลย อ่า หมัดนารูโตะนั่นเองนะครับ ก็มีหมัดนารูโตะด้วยนั่นเอง ก็จะใช้เป็นหมัดไซตามะนั่นเองนะ ที่จริงหมัดก็ rare ทั้งคู่แหละ เพราะว่ามันเป็นหมัด collab นั่นเองนะ ก็ แต่ผมส่วนตัวแล้วไม่ชอบหมัดใหม่เท่าไหร่ ชอบหมัดไซตามะมากกว่านั่นเองนะ มันจะดูแบบดูโบราณดูยุคเก่ากว่าแบบพวกหมัดอันนี้ครับ เออ นะครับผม แต่ถามว่าหมัดนี้สวยไหมก็ต้องบอกตรงนี้เลยว่าสวยนั่นเองนะ ใช่ แต่ด้วยความ rare เนาะ มันก็เลยต้องใส่นะหมัดไซตามะเนาะ นี่ก็ประมาณนี้เลยแล้วกัน เอางี้ดีกว่า อ่า แล้วก็ skin ระเบิดก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ไม่ค่อยมีใครใช้อะไรหรอก อ่ะ skin ice wall ก็ตามนี้นะครับ อืม ก็ถือว่าเล่นได้แล้วกันนะ เออ ถือว่าเล่นได้แล้วกันนะครับผม แล้วก็อื่นๆก็ไม่มีอะไรละ อ่า นะครับผม ประมาณนี้เลย วี ไอ พี ก็จะเป็น วี ไอ พี หก เลยนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็น วี ไอ พี หก นั่นเองนะครับ วี ไอ พี หก ก็เติมไป เจ็ดหมื่นสามพัน กว่าเพชรนั่นเองนะ ก็ถือว่าเติมไปก็เยอะอยู่นั่นเองนะ อืม นะครับ โอเค ต่อไปก็เราจะไปดูที่อะไรดีอ่ะ เราจะไปดูที่ไหนกันต่อดีครับวันนี้ อ่ะ เราก็จะไปดูในส่วนของ Hyperbook อ่ะ Hyperbook ก็มีเปิดไว้แค่เล่มเดียวนะ ใช่ Hyperbook เปิดไว้เล่มเดียวเองอะ แล้วก็อัพไปแค่ อัพไปแค่นี้เองอะ สองขั้น ใช่ อัพ Hyperbook ไว้แค่สองขั้นเอง ก็ยังไม่ได้อัพนั่นเองนะครับ สำหรับ Hyperbook นั่นเองนะ ก็อันนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น Rampage แจกฟรีนะ อ่า Rampage แจกฟรีก็ช่างมันแล้วกันนะครับ อืม แล้วก็ชุดระดับตำนานก็ไม่มี ไม่มี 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 อ่า อันนี้ก็มีสามชุดนั่นเองนะ โอเค สำหรับบทที่หนึ่งนั่นเองนะ ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ คาตานะก็ไม่ได้จัด นี้ก็ไม่ได้จัด ไม่ได้จัดเลย ชุดก็มีประมาณนี้นะ อันนี้สำหรับบทที่หนึ่งนั่นเอง และอันนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ ที่ยังไม่ได้จัดก็จะมีพวกนี้ด้วยนี่ อ่า ช่างมันไปแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ก็ตึงๆครบๆเลยนะสำหรับรหัสนี้นะครับ ราคา สองใบเทานะครับ หรือ สองพัน บาทนั่นเองนะคนดู ก็รีบมาจัดกันเลยนะครับ ใครที่สนใจก็เดี๋ยวจะแปะเฟซไว้ให้ใต้ลิงก์เลยนะครับ ก็แปะลิงก์เฟซไว้ให้นะครับ ก็สามารถทักมาได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะตอบแล้วก็ขอดูรายละเอียดได้นะครับ ก็เครดิตอาจจะยังไม่มีนะ แต่ว่าเราจะไม่โกงแน่นอนนะครับ คนดูผมสัญญาด้วยความมั่นใจเลยนะครับ ก็ไม่โกงแน่นอนครับ เอางี้ดีกว่าไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ขายคือขายครับ รหัสมีจริงครับ มีตัวตนจริงๆแน่นอนนะครับ คนดูรับประกันจากผมเองนั่นเองนะครับ ไว้เจอกันครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ผมด้วย ไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปละ